เอาจริง บอยปกรณ์ รวบหลักฐานดำเนินคดีให้ถึงที่สุดกับเรื่องนี้ สืบเนื่องจากกรณีที่บอยปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์โดนโกงค่าโมเดล ฟิกเกอร์ ซึ่งไม่ใช่แค่หนุ่มบอยคนเดียว พระเอกดังหลายคนรวมถึงคนเบื้องหลังในวงการบันเทิง ก็ถูกโกงจำนวนมาก ล่าสุดหนุ่มบอยได้เปิดใจผ่านสื่อถึงประเด็นดังกล่าว พร้อมยืนยันเอาเรื่องถึงที่สุด โดยบอกว่าตอนนี้รวบรวมหลักฐานร่วมกับผู้เสียหายที่เป็นคนที่สนิทกันแล้ว มีแผนจะเข้าแจ้งความเร็วๆนี้ ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด เพราะจ่ายเงินไปแล้วและไม่ได้ของ อย่างน้อยๆก็ต้องเอาผิดให้ได้ เอาเงินกลับมาให้ได้ เพราะเงินที่เสียไปเกือบแสนบาท ทางด้านคุณแม่ก็ทราบเรื่องนี้แล้ว เหมือนจะเอือม รวมถึงสั่งให้หยุดซื้อ ซึ่งตอนนี้ก็ซื้อน้อยลงแล้ว และตนก็ระวังมากขึ้น